มาค่ะมากินด้วยกัน อร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แจ็คน้องแองจี้พาพี่ๆน้องมากินตำถั่วอยากกินตำถั่วค่ะ นี่แม่แจ็คไปซื้อมาเนาะ ถั่วสีดำเขาเรียกถั่วอะไรไม่รู้แม่แจ็คเรียกถั่วสีดำตำถั่วแล้วก็ นี่มีภาพยนตร์ไก่มีหนังไก่ด้วย แล้วก็มีขนมจีนค่ะ มาค่ะ วันนี้แม่แจ็คอยากกินอะไรแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานแม่แจ็คตำวันนี้มีปูปูนาปกติแม่แจ็คไม่ชอบใส่ปูเนาะแต่นี่เป็นปูนาปูที่เขาดองเอง อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม หนังไก่ ภาพยนตร์ไก่อร่อยมาก ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินกันเลยเนาะ วันนี้ไม่มีผักลืม อืม อร่อยมากค่ะ ทำเองกินเองอร่อย แล้วก็ นี่ บอกว่า ปลาร้า อืม อืม ขนมจีน เส้นยาวมากค่ะ ไม่ได้กินตำถั่วนานแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไปเดินมา เดินตลาดมา ไปเห็นก็เลยซื้อมา อืม ตำถั่วไม่ใช่ชอบตำแบบให้ละเอียด เขาเรียกอะไรตำให้มัน เข้าเนื้อเนาะ อร่อยมาก อืมแม่แม่แจ็คชอบมากค่ะขนมจีนเส้นแบบเนี้ย เป็นอะไรที่แบบ นี่ค่ะ โอ้ ชอบอะไรที่มันยาวๆ ชอบมาก เส้นยาวๆอืม หมุนหมุน อืม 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 มะเขือเทศ อืม แซ่บมากค่ะทุกคน อืม สำหรับวันนี้แม่แจ็คจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ น้องแองจี้อะ วันนี้น้องแองจี้มากินด้วยแม่แจ็คก็ต้องขอขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาที่เข้ามารับชมให้เข้ามาให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะแซ่บมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย